สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแตน ราตรีกับชีวิตรักเพชรกว่า 30 ปีต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักในวงการที่สร้างทั้งรอยยิ้มทั้งเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆผ่านหน้าจอมามากมายเลยทีเดียวสำหรับแตน ราตรีและสามีเพชรพุฒิพงศ์พรหมสาขาณสกลนครซึ่งทั้งคู่ครองรักกันมากกว่า 30 ปีแต่ในชีวิตจริงของชีวิตคู่ของแตนกับเพชรนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบและมีรอยยิ้มเลยแตน ราตรีเผยว่าเคยตามจับสามีถึงบ้านชู้จนเกือบเลิกกันแต่สุดท้ายให้อภัยกับเข้าใจเราถึงจะอยู่กันต่อไปได้โดยทั้งคู่เล่าถึงความรักนี้ว่าความรักก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะซึ่งมีอยู่วันหนึ่งเรารู้สึกว่าคนนี้มันเยอะเราก็รู้จักบ้านเลขที่ผู้หญิงคนนั้นแล้วแหละเราก็เปิดประตูเข้าไปตะโกนว่าสวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะพอพี่เพชรกับผู้หญิงคนนั้นเขาเห็นเราเท่านั้นแหละขาอ่อนทั้งคู่เลยเราก็ทักทายสวัสดีเขาแล้วบอกว่าไม่มีอะไรผัวพี่หายไป3 วันมาอยู่ที่นี่เองเห็นว่ามาอยู่ที่นี่พี่ก็สบายใจพี่ก็นึกว่าไม่อยู่แล้วแต่เราทั้งคู่ก็เคยหยุดความสัมพันธ์กันไปปีหนึ่งนะคะคือเคยไปเที่ยวร้านเดียวกันแล้วเจอเขาและพี่เพชรเขาก็เดินเข้ามาทักเราว่ามีลูกแล้วนะพร้อมหัวเราะแต่ในระหว่างที่เราหยุดความสัมพันธ์กันไปแตนก็ยังทำข้าวขนมไปให้เขานะคะแขวนไว้ที่หน้าห้องตลอดเพชรพุฒิพงศ์บอกว่าคือถ้าเขาไม่ให้อภัยนะครับผมอาจจะจบไปตั้งแต่เรื่องแรกๆแล้วและถึงแม้เขาจะทำอะไรผิดผมก็ให้อภัยแตน ราตรีเผยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วยังไงก็มีอยู่2อย่างคือเลิกกับอยู่ถ้าให้อภัยก็ยังอยู่กันได้และอีกอย่างหนึ่งเราบอกเขาเสมอว่าทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องรู้ตัวคุณเองอย่าให้คนอื่นเขาเตือนมากรู้ว่าวันนี้คุณมีภรรยามีลูกคุณควรอยู่แค่ไหนมันต้องมีเว้นวรรคให้ถูกต้องท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ